สวัสดีครับวันนี้ ร้านของเราพามาชม ขาดท้ายนะครับของเชฟโคโลลาโด หรือเชฟตาหวานนะครับขาดท้ายของแท้นะครับ ของแท้เบิกใหม่นะครับนี่ครับชมรายละเอียดนะครับ แท้แน่นอนนะครับผม ครับผมวันนี้พามาชมของเรามีนะครับจะแท้จะเทียม สอบถามกันเข้ามาได้หมดนะครับมีทุกรุ่นนะครับอันนี้มีโลโก้ติดมาด้วยนะครับสำหรับของแท้เบิกนะฮะ นี่ครับใหม่กิ๊บๆเลยนะครับผม ใหม่จริงครับผม แบบนี้ นี่ครับ แท้แน่นอน 100% นะครับ ขาดท้ายของเชฟตาหวานนะครับโคโลลาโด นะฮะเชฟขาดท้ายท้ายกระบะนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อร้านเราได้นะครับร้านโดโด้&ต้อง เรสซิ่งนะครับหรือโทร 0840125680 นะครับ วันนี้ก็พามาชมเท่านี้นะครับใครสนใจชิ้นไหนก็สอบถามมันเข้ามาได้สวัสดีครับ